ค่ะ ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาเราจะหมดก่อน ทำนองลำคราวนี้ ทำนองลำมีเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ครูนี่รวบรวมได้30กว่าทำนอง ทั่วอาณาจักรล้านช้างเลยนะ ไม่เฉพาะลาวอย่างเดียว หรือไม่เฉพาะไทยอย่างเดียว ทั้งอีสานทั้งลาวรวบรวมได้ทั้งหมด30กว่าทำนอง แต่โดยตรงแล้วที่มันแยกแตกแขนงออกไปอีก น่าจะเป็นร้อย ร้อยกว่า แต่ที่ชัดๆที่เด่นๆที่ไปรวบรวมเก็บมาไว้ตอนนี้ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้สืบสานงานศิลป์แผ่นดินอีสาน หอศิลป์เยาวชนดีเด่นแห่งชาติ 30 กว่าทำนอง ที่รวบรวมเก็บมาไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำนองมันเยอะแยะมากมาย ถ้าจะให้ลำ ถ้าจะให้สาธิตทั้งหมดคงเวลาไม่พอ แต่เราจะมาพูดถึงนี่ก็คือ เอาใหญ่ๆก็แล้วกัน คือหมอลำพื้น หมอลำกลอน หมอลำเรื่องต่อกลอน หมอลำพิธีกรรม หมอลำส่วนภูมิภาคก็แล้วกัน ให้รู้ว่า มีทำนองยังไงบ้าง แล้วแต่ละหมอลำมีทำนองอะไรที่สอดแทรกอยู่ในนั้นบ้างนะคะ เอาหมอลำพื้นก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ใครเคยฟังลำพื้น ก็คงจะฟังแหละ ถ้าได้เรียนกับแม่อุดมศิลป์ได้เรียนหมดทุกคนไหมคะกับแม่อุดมศิลป์
ยังเลยค่ะ
ยังใช่ไหมคะ ของแม่อุดมศิลป์นี่แม่อุดมศิลป์บอกว่าเป็นลำพื้นปนขอนแก่น ไม่ใช่พื้นโดยตรง 100% นะคะ พื้นปนขอนแก่นมันตรงไหนอ้าวคราวนี้จะแยกให้ฟังนะคะ ว่าตรงไหนคือพื้นตรงไหนคือขอนแก่น คณะรัตนศิลป์นี่ก็เป็นลำพื้นปนขอนแก่น ไม่ใช่พื้น 100% เหมือนกัน นะคะ การตั้งข้อสังเกตคือตรงนี้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ฟังก็แล้วกันนะคะ ว่า พื้นปนขอนแก่นเนี่ย มันเป็นยังไง เคยไปฟังหมอลำรัตนศิลป์ไหมคะ ใครเคยไปฟังบ้าง
เคยค่ะ
ตั้งแต่ก่อนนี่เขาจะมีลำพื้นสอดแทรกมาเยอะแยะ แต่ปัจจุบันเนี้ยเป็นขอนแก่นไปซะโดยมากแล้ว นะคะ คุณครูจะสาธิตให้ฟังก็แล้วกันนะคะ ว่าพื้นขอนแก่นเนี่ย
ใหม่กันแดดทาตัว ตัดแสงสีฟ้าผิวออร่าขั้นสุดสองสูตรลองเลย
อันนี้เป็นลำพื้นก่อนนะคะ ลำพื้น อันนี้คือพื้นแท้ๆนะคะ พื้นแท้ๆ อาหังอันว่าคารัตนศิลป์อินตาไทยราชขอกราบทาน ขอนมัสการท่านมานักปราชญ์เจ้าเยาคู่เฒ่าหนุ่มเน้นเคยได้เห็นได้พ่อตั้งแต่พ่ออินตาสอนทั้งบทก่อนและจังหวา วาดอีสานลำเพลิ น ก็ยังยืนหยัดไว้จังว่าลำวัดขอนแก่นพวกพี่น้องแฟนๆทั้งบ้านไกลและบ้านไกลคงจำได้อยู่บ่ลืมพออินตาลดลวงแล้วคือดังพระจันดาบรัตนศิลป์อย่างล่องลาบลดบ่ลืมมูลข่าว เอาสมัยมาเพิ่มตีเติมอีกนิดน้อยมีทั้งเพลงและซอยพญาน้อยใส่น้ำว่าพื้นลำว่านี่ก็ดีสัวบ่ทันเห็นคันบ่เป็นเต้าโปรดอภัยนางบาง นี่คือลำพื้นแท้โดยตรงนะคะถ้าเดินก่อนพื้นหลังจากเมื่อกี้เราเรียกเกริ่นไปแล้วเราจะเดินก่อนคราวนี้ นั่งก้าวแล้วผู้ตกแต่งแปลงกายนั่งก้าวแล้วตกแต่งแปลงกายไล่ล่าพัดกะผ้าเคียงกวงมองตามเบื้องหน้าท้องแถวทงละผู้ทั้งสัวเยินยามน้อยเอียงกายกดเจ้าทวงเลียบเล่าดอนเล่ากกระเดาเทียมทางกะบางเบื้องมันเบื้องทางถึงทางใต้เหลียวไปเป็นหมอกออกจากดอนสนีน้อใหญ่กว้างควงขันลันเขาได้ยินเด้อได้ยินเสียงแขกเต่ากะว่าวันละวันเสละเป็นสำเนียงเพลงสาวกะมวลละมุมดังกอง เนี่ยเดินไปเขาก็จะลำอย่างนี้กันล่ะค่ะไปเรื่อยแล้วคราวนี้คณะรัตนศิลป์มันมาสอดแทรกขอนแก่นตรงไหนล่ะคราวนี้ตรงนี้ค่ะ แม่อุดมศิลป์ก็สอดแทรกขอนแก่นเหมือนกันคือลำขอนแก่นแล้วก็ปนพื้นเหมือนกันนะคะ ตั้งข้อสังเกตนะคะ ฟังเสียงหวนหวนฟ้าเบยเบิกบัวลาภา พระพิรุณกำลังไหลหลังลงงำพื้น อันนี้คือลำพื้นต่อไปเป็นขอนแก่น ท่านย่านของไซ ในสวนฝังปลูกในนาพันธุ์พืชเก่ากระเฉียวอ้วนอ่อนงาม อุทกังแม่น้ำมัสสาชาติซุ่มกองมองดูผลพลาขั้นหมากไม้ไปตามต้น ทุกคนหวังของใส่ของกินทั้งของแตงขั้นบ่โซเกิดแรงสีหน้าก็ซื่นบาน แม่นว่าการไฟค้า ก็ขายง่ายกำไรดีชาวนามีเงินทองหมู่เศรษฐีกับพ่อยอ้วน เนี่ย มาปนขอนแก่นตรงนี้เขาก็เลยเรียกว่าลำพื้นขอนแก่นไม่ได้พื้นตรงๆไม่ใช่พื้นเดี่ยวๆโดดๆนะคะเลยเป็นพื้นขอนแก่นนะคะแล้วลำ ขอนแก่นนี่ก็มีหลายสังวาสหลายอันนั้นออกไปเดี๋ยวค่อยไปฟังตรงลำเรื่องนะคะอันนี้คือลำพื้นนะคะต่อมาคือหมอลำกร ต่อมาคือลำกลอนนะคะลำกลอนก็มีหลายทำนองเหมือนกัน มีหลายทำนองเหมือนกัน ประเภทเดียวกันนี่แหละประเภทลำกลอนแต่ทำนองก็จะแตกต่างกันไป มีทำนองชัยภูมิ ทำนองอุบล ทำนองพุทธไทยสงฆ์ทำนองบ้านไผ่ เนี่ย ทำไมถึงเยอะทำนอง เดิมทีนี่เข้าใจว่าอาจจะมีรากมาจากทำนองใดทำนองหนึ่งแล้วคราวนี้ผู้ที่ฉลาดรอบรู้ก็ไปแตกทำนองของตัวเองออกไป เป็นเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของใครของมันก็เลยตั้งขึ้นมาว่าฉันนี่คือขอนแก่นฉันนี่คืออุบลฉันนี่คืออุดรฉันนี่คือพุทธไทยสงฆ์ฉันนี่คือบ้านไผ่ฉันนี่คือ ชัยภูมิประมาณนี้นะคะ สาธิตก่อนว่าลำกลอน ลำกลอนนี่จะประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่ส่วนกี่ทำนองก็คือทำนองทางสั้น ทำนองทางยาวนะคะทำนองทางเต้ย เนี่ย อันยาวนี่ก็เป็นสั้นธรรมดาเพราะฉะนั้นเลยสามส่วนใหญ่ๆเริ่มมาจากลำทางสั้น ทำไมถึงเรียกลำทางสั้นเอาลองฟังดูก่อนนะคะ โอละนอ ลมหายใจเดียวนะคะ ทำไมต้องเอามืออังหูมีใครทราบไหมคะ เมื่อกี้ถามไปถึงเลขที่เท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เช็คคีย์กับแคนหรือเปล่าคะ
เพื่อให้ได้ยินเสียงตัวเองหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะให้ได้ยินเสียงตัวเองนักเรียนลองทำดูนักศึกษาเอานักศึกษาลองทำดูเอาลองพูดธรรมดาก่อนแล้วก็เอามือใส่นี่แล้วก็ลองพูดดูก่อนสวัสดีค่ะ อันไหน ระหว่างไม่เอามืออังหูสวัสดีค่ะกับสวัสดีค่ะอันไหนดังกว่ากัน ก้องกว่ากัน
สวัสดีค่ะใส่มือค่ะ
เอามือใส่หูดังกว่าค่ะ
เพราะว่าอะไรนี่เห็นไหมไม่ใช่ปวดฟันนะไม่ใช่ปวดฟันนะ เพราะว่าตรงนี้เห็นไหม
ได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น
ตรงนี้ใช่ตรงนี้จะเป็นกระบอกเสียงรับเสียงจะมาสะท้อนกับแขนเราตรงนี้แล้วก็ไหลขึ้นมาหูเราเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องเสียงเหมือนปัจจุบันนี้ลำปากเปล่าเหมือนครูลำเนี่ย คนฟังเป็นร้อยเป็นพันนั่งอยู่เนี่ยเราทำยังไงถึงจะให้ได้ยินเสียงตัวเองกับแคนก็มีวิธีการนี้แต่ถ้าทำอย่างนี้โอ้จะชัดเจนมากเลยนี่ <laughs> มันก็ไม่สวยก็เลยต้องทำข้างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องอังหูไว้เพื่อให้ได้ยินเสียงสะท้อนเข้ามาว่าอ๋อฉันกำลังโออยู่เมื่อสักครู่นี้ครู สาธิตไปคือการโอ ลำทางสั้นประกอบด้วยการโอโอแล้วก็ต่อไปก็คือเป็นสร้อยลำสร้อยลำก็คือ เอาแล้วล่ะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสามประการ อันตรายก็อย่าได้มีมาพานมันอย่าได้มีมาผจญคือคุณแก้วทั้งสาม คือพุทธังธรรมังและสังฆังคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากังมาลำยำลำใบ อันนี้คือสร้อยลำ หลังจากสร้อยแล้วก็มีการโอยคราวนี้เมื่อสักครู่โอโอกับโอยนี่แตกต่างกันนะคราวต่อไปเป็นโอย โอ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 ย ละนอ นวลนวล เอ๋ย เนี่ย จบ ได้โอ ได้สร้อยได้โอยแล้วต่อไปเดินกลอนทางสั้น ละเม่นว่า นอนายคณีละเจ้าเขาว่าเพชรลาลำกะดีพ่อฟังวองไว้ป่านมาไผเวลำทาเวลำมาหวดใส่บ่อสะเทือนดอกอายใจน้องดังหินอยากให้ปีนพีกแม่มากลางจางว่าสาวข้ามนางน้องเสียสาภาพกะเพนตำลาไว้จางว่าเนื้อหรือไตผู้เคยไปเหยียบยำเนี่ย เป็นทำนองทางสั้น ทำไมถึงเรียกว่าทางสั้นมีใครทราบไหมคะ ทราบไหมคะ เลขที่ห้าเลขที่ห้าทราบไหมคะ
ไว้ <coughs> ทางสั้นใช่ไหมครับทางสั้นก็คือ
ใช่
ก็จะลำเหมือนไหว้ครูอะครับ
ทำไม
ลำแป๊บเดียวก็เสร็จไม่ใช่แบบลำยาวเหมือนทางยาว
อันนี้ผิดนะคะอันนี้ผิด ทางสั้นนี้ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าคุณลำนิดเดียว มันก็เป็นสั้นไม่ใช่ว่ากรสั้นนะคะสั้นนี่หมายถึงกระชับ ทำนองมันกระชับเห็นไหมและเป็นบา โนนายคันสาธุเดอขาข้อยอมือนอมชุลีก่อนบอนเอวคอยซะตรงแคนจับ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 แต่แดดแดนโดแดนเดแดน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 เนี่ยสั้นสั้นสั้นมันเป็นทำนองที่กระชับ ทำนองที่กระชับไป ต่อมาคือลำทางยาว ลำทางยาวทำไมถึงเรียกว่าลำทางยาวเอาคราวนี้ ก่อนมันยาวบอก
ดนตรีจะ ดนตรีจะยืดเยื้อกว่าดนตรีสั้นหรือเปล่าครับ
การร้องนี่แหละยืดเยื้อ การร้องยืดเยื้อ ลำทางยาวใช่ไหม โอ้ยละนอ ยละน้อม พออวยแล้วใช่ไหมแล้วก็ร้อง ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาวฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาวคิดเห็นข้าวแต่เป็นสาวนั่นยังน้อย นั่นยัง หนุ่ม เห็นไหมคะมันยาวมันยืดมันยาวทำนองมันยืดมันยาวก็เลยเรียกว่าลำทางยาวอันเมื่อกี้นี่ ละเม็นว่าน้อนายขันฟ้าเอ้ยฟ้าเพิ่นว่าฟ้าห้องหาวขีเทนข้าวเป็นสาวนั้นยังหน่อยยังนมเห็นไหมตรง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 ไปเลยแต่อันนี้ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาวขีเด่นข้าวเป็นสาวนั้นยังน้อยนั้นยัง หนุ่ม เล่นลูกอ้อนลูกคอลูกเอื้อนลูกเสดิร์ดลูกล่อลูกชนไปสารพัด มันเป็นทำนองที่ยืดทำนองที่ยาวเขาก็เลยเรียกว่าลำทางยาว คราวนี้ พอมีลำทางยาวแล้วอ้าวเริ่มง่วงนอนแล้ว เอาต่อไปคือลำทางเต้ย ลำทางเต้ย เต้ยนี่มีอยู่ทั้งหมด5อย่าง5อย่าง มีใครทราบบ้างครับมีเต้ยอะไรบ้าง อันนี้ต้องเข้าใจใครที่เรียนนาฏศิลป์ต้องฟังดีๆว่าเต้ยต้องรู้จักว่ามีเต้ยอะไรบ้างเพราะเวลาไปสอนหรือไปทำวงโปงลางให้โรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งจะต้องรู้จักเต้ย5ประเภทนี้และจะต้องรู้จัก3ประเภทให้ถ่องแท้เพราะอยู่ในเกณฑ์กติกาทั้งหมดทั้งมวลในการประกวดวงโปงลางต้องมีเต้ย3ประเภทนี้จัดอยู่ด้วย เต้ย5อย่างก็คืออย่างที่1เต้ยธรรมดา อย่างที่2คือเต้ยพม่า อย่างที่3คือ เต้ยโขง เนี่ย เต้ยธรรมดาเต้ยพม่าเต้ยโขง3อย่างนี้เขาเรียกว่าเต้ย3จังหวะ เขาจะมีเลย ในเกณฑ์กติกาให้เรียบร้อยว่า ประกอบไปด้วยเต้ย3จังหวะ มีทุกวงต้องมีไปแข่งวงไหนเป็นร้อยๆวงก็มีเต้ย3จังหวะ เอาเต้ยอย่างที่1คือเต้ยธรรมดาก่อนนะ โอ้ยละพี่ชัยเอ้ยจังหวะละพี่ชัยเอ้ยคันเลี้ยวเห็นหน้าเขามาโนเจ้าเปิ้นเบินสวนั่งลำน้องบาสีเอินกลัวยานพี่บ่คันนั่นลันนะนวลนวลนาลันนะนวลนวลนาหอมหอมมาลายาดมเดหอมหอมมาลายาดมเบิงเดยาดมเบิงเด นี่คือเต้ยธรรมดาเกิดขึ้นนี่แหละเกิดขึ้นอยู่นี่ อยู่ประเทศไทยอยู่ภาคอีสานของเรานี่แหละเต้ยธรรมดาเกิดขึ้นจากหมอลำกร ความเป็นมาของเต้ยธรรมดานะต่อไปคือเต้ยพม่าเอาเต้ยพม่ามาจากไหนเลขที่6ตอบสิคะ
เตอร์พม่าเหรอครับ
เต้ยพม่ามาจากไหน
น่าจะเป็นการ ร่วมสมัยกันหรือเปล่าครับ
ร่วมสมัยยังไง
ว่า มีเกิดการผสมผสานมากขึ้นครับ
ผสมผสานถูกต้องแต่ร่วมสมัยไม่ถูกนะคะหรือว่าอาจจะถูกอยู่นะคะแต่ว่าเขาเรียกว่าวัฒนธรรมร่วม การถ่ายทอดหรือเผยแพร่ไปเหมือนกับเรากินส้มตำ เราก็เผยแพร่ไปให้ฝรั่งถ่ายทอดไปเรื่อยๆเต้ยพม่านี่มาจากทางไทยใหญ่ ทางไทยใหญ่ เต้ยพม่านี่แบ่งออกเป็นสองเลยนะ สองลักษณะใหญ่ๆคือเต้ยพม่าแบบไทยใหญ่ เอาฟังดู น้อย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 ดนตรีนะ พม่าพม่าลำขวัญน้องขอเชิญชวนพี่อย่าลุกขึ้นมาลำฟ้อนเถิดพ่อจานวันเพ็ญพ่อดวงจันทร์ละวันเพ็ญละจะเห็นหัวใจกระต่ายน้อยน้องโต ตั้มต้อยกระต่ายน้อยคอยจันละกระต่ายน้อยคอยจัน สมัยนั้น ที่ส่วนกลาง เอาหมอลำเข้าไปในส่วนกลาง ปราบปรามเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรกบฏผีบุญหรืออะไรต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นปราบปรามเรื่องของให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชน เอาหมอลำไปฝึกในส่วนกลางก็ต้องใช้ทำนองนี้เพื่อให้คนภาคกลางฟังเข้าใจ คนภาคกลางจะฟังเข้าใจมันเป็นสำเนียงไทยใช่ไหม มาฟังลำเต้ยธนามวลมิตรประชาพี่น้องทั้งหลายขอฝากทั้งหญิงทั้งชายทุกเพศทุกวัยทางการประกาศอย่าได้ประมาทหลงผิดติดยาเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือเต้ยพม่า มาจากทางไทยใหญ่มาจากทางไทยใหญ่นู่นนะพม่าก็เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งประการหนึ่งก็คือพม่าลำขวัญ พม่าลำขวัญข่าวนี้ เป็นการละเล่นตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ทำนองพม่าลำขวัญเนี่ย ชาวพม่าหลังจากยกทัพจับศึกแล้วพักรบขออนุญาตพักรบพักรบพักรบเขาก็มากินเหล้ากิน เซไฮโลกันแล้วก็ร้องไปเขาก็ร้องว่ายังไง ลำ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 เถิดน้องแม่เนื้อทองขอเชิญมาลำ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 เถิดน้องละแม่เนื้อทองขอเชิญมาลำชักช้าอยู่ทำไมนั่นดูสิใครเขาออกมาลำตามทำนองนะเสียงเขาลองโอดัง ฟังเสียงลองดังหัวใจกันละบนชั้นวิมานอย่ามัวชักช้านะเสียเวลาดนนานเสียงกล่อมประสานเวทวานจะจบลงเวทวานจะจบลงอันนี้มีลำ มีอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร พม่าลำขวัญ อะไรของใครเรียนนาฏศิลป์ไทยจะทราบดีว่ามีทำนองนี้ได้เรียนกันคือ ระบำพม่า คือเขาเรียกอะไรระบำพม่าหรือพม่าลำขวัญอะไรนี่นะเนี่ย ได้รับอิทธิพลมาจากชาวพม่าโดยตรงเลยอันนี้นะคะอันนี้คือเต้ยประเภทที่2คือเต้ยพม่านะเต้ยธรรมดาเต้ยพม่า3คือเต้ยโขง เกิดอยู่ที่ไหนเกิดอยู่นี่แหละลุ่มน้ำโขงเนี่ย ลุ่มน้ำโขง แตกต่างจาก2อันที่ผ่านมานะ โอ้โอ้ท่านเอ้ยน้องขอชิดเชยแล้วบอกเคยนายเนียงโอ้โอ้อายเอ้ยน้องขอชิดเชยแล้วบอกเคยนายเนียงน้ำโขงไม่เคยเหือดแห้งโยความรักแพงหัวจะบานึกบันละกะเทียงกะสันละไม่ห่วงละเมอใจกะสันละไม่ห่วงละเมอ นะ ผสมกันกับเต้ย ประเภทต่อไปก็คือเต้ยหัวนนตาลทั้งการแสดงอะไรต่างๆทั้งเต้ยธรรมดาทั้งอะไรต่างๆนี่คือ3อย่างนี่วงโปงลางจะต้องมีคือเรียกว่าเต้ย3จังหวะ เพื่อที่จะประเมินว่าดนตรี ได้หรือเปล่าการขับร้องได้หรือเปล่า ทำนองได้หรือเปล่า เวลาเราไปทำวงโปงลางต้องมีลำเต้ย3ประเภทนี้อยู่ด้วย กับการแข่งขันวงโปงลาง ต่อไป เต้ยประเภทที่4ก็คือเต้ยหัวนนตาลหัวดอนตาล โนนกับดอนอันเดียวกัน โนนหมายถึงที่ นี่ โนนที่โนนก็คือที่เขินน้ำที่ ดอนก็หมายถึง บริเวณนิดเดียวป่านิดเดียวแคบนิดเดียวเหมือนกับดอนปู่ตาอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้ดอนตาล ลำแบบไหนเต้ยหัวดอนตาล ทำนองก็จะเป็นแบบนี้ โอเดพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยน้องเจ้าคอลำเคียวหัวดอนตาลเตยต่อโอเดพี่ชายเอ๋ยเอาเหล่าพ่อบันเตยลงมวนดอกใส่กัน ใส่กันโอเดพี่ชายเอ๋ย พี่ชายเอ๋ยก็สาวนกเข้าตู้บ้านอ้ายมันขันห้องเขาสาวนกเข้าท้องบ้านอ้ายมันขันมวนโอเดพี่ชายเอ๋ยบัดเถื่อมาหอดแล้วคู่ข้างสร้างบ่โตนก็สร้างบ่โตนเจ้าคอนไตเด้อสร้างบ่โตนเจ้าคอนต่ำโอเดพี่ชายเอ๋ยโอเดพี่ชายเอ๋ย เนี่ยแต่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 คล้ายๆกันกับลำคอนสวรรค์ลำพญาลำสีพันดอนอันนั้นเรายังไม่พูดถึงเดี๋ยวจะสับสนกันนะคะอันเอาเฉพาะของเราซะก่อนเอาหมอลำกรซะก่อนต่อไปก็คือเต้ยเดือนห้า เต้ยเดือนห้าก็มีเหมือนกันนิยมมากเล่นมากในจังหวัดโคราชใครอยู่โคราชบ้าง มีไหมคะมีคนอยู่โคราชไหม มีคนอยู่โคราชไหม เต้ยเดือน5นี่นิยมเล่นในเดือน5เทศกาลเดือน5ก็คือบุญสงกรานต์นี่นะคะจังหวัดโคราช เขาจะมีเกริ่นซะก่อนค่อยจะเดินไป ลองฟังดูนะคะ สวยเอ่ยสวยไรน้อน้อน้องแม่ทองป่อนก้อนนำคัง คุณ คนงาม อายนี่เอ่ยโอเด้น้องเอ้ยผู้จบจบคือน้องผู้ดีดีคือน้อง สิให้ไล่ลืมทิมไผสิลืมได้ง่ายๆฟ้าบ่ง่ายไส้บ่ปีนหินบ่ลอยลองน้ำบ่มีมือสิไล่แฟนเด้ เด้เด้เจ้าผู้แก้มเป็นแว่นไว้ใส่แฟนนางเอ่ยน้อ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 ย ออกจากบ้านละกวยอีคอย่อแขนตานางทำซ่อนแลนแอนกายก็เลยฟอนไปซ่อนล้อนนำอายเดินกายละเปียงปลายเดินน้ำกันสลายลายเดินน้ำกันสลายลายเดินภายไม้ถนนดัง จนคนกะเฮเล่ไหลไปนำกันสลอยลอยลอยทางกันกิ่งพวกผู้หญิงเขาฟ้อนนำกันแก้มอ่อนเดินว่าแดดแห้งหอนคอยเจ้าเขาเดิน ไปเรื่อยๆเล่นไปหลังจากเกินแล้วก็มาเดินก่อนไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้นะคะนี่คือเต้ยนะคะมีอยู่เต้ย5ประเภทใหญ่ๆนะคะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเต้ยแบบเดินเป็นลำเดินลำอะไรซะมากไปเดี๋ยวค่อยพูดถ้ามีโอกาสในโอกาสหน้าต่อมาคือลำพิธีกรรม ทำนองลำพิธีกรรมก็อย่างที่ว่า แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่แต่ละ ภูมิภาค เหยา
อ๋อครับผมมีข้อถามครับ
ค่ะ
แล้วเต้ยเสดิร์ดคืออะไรครับ
เต้ยเสดิร์ดที่หมายถึง สนุกสนานให้มันเสดิร์ดซื่อๆเป็นคำพูดเฉยๆเป็นคำที่แบบว่าเป็น นิยามเฉยๆ
อ๋อครับขอบคุณครับ
เต้ยฟาดบึ้มอย่างนี้นะเต้ยเสดิร์ดก็เหมือนกัน ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดลำเพลินเต้ยฟาดบึ้มลำเพลินเต้ยอุตลุดอย่างนี้นะเป็นคำเฉยๆแต่ไม่ได้หมายถึงทำนองคำว่าเสดิร์ดหมายถึงให้ชื่นให้เสดิร์ดให้สนุกสนานให้ ฮึกเหิมขึ้นมาเฉยๆนะคะ ต่อมาก็คือพิธีกรรม หมอลำพิธีกรรมก็มีหลายทำนองส่วนภูมิภาคเอาจะสาธิตให้ฟังสัก ทำนองหนึ่งก็ได้เอานิดๆหน่อยๆนะคะ บัดนี้ ทำไมต้องบัดนี้ก็เพราะว่าเทียบคีย์ไง บัดนี้บัดนี้ก็คือฟังนะต่อไปนี้ฉันจะบรรยายแล้วนะ